สวัสดีค่ะทุกๆคนคะ คลิปนี้นะคะแมวจะต้องบอกกับทุกคนเลยนะคะว่าเป็นคลิปที่แมวเนี่ยทำใจสักพักหนึ่งแล้วนะคะว่ามันจะทำดีไหมนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกันกับอุตสาหกรรมการบินเนาะแล้วก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือเครื่องบินตกนะคะของสายการบิน Air India นะคะเที่ยวบินที่ เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญมากๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเราชาว aviation หรือว่าเราชาวการบินเท่านั้นนะคะ คือสั่นสะเทือนนะคะแล้วก็สร้างความหวาดกลัวเนี่ยให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทย ไม่ใช่เฉพาะคนอินเดียนะ ก็ทั้งโลกเลยเหมือนกันนะคะแมวจะมาเล่าว่าวันนี้ แมวเนี่ย ได้พูดคุยกับเพื่อนๆในวงการอุตสาหกรรมการบินแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แมวเนี่ยได้คุยกับเพื่อนที่เป็นลูกเรือที่เราได้บินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะเขามีประสบการณ์การบินเนี่ยมากกว่ามาถึงสิบปีนะคะแมวก็ถามเขาเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามากๆคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันมีหลายเหตุการณ์นะคะที่มีเครื่องบินตกตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเชจูแอร์เอยนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องของอเมริกาเอยนะคะหรือว่าจะเป็นอาเซอร์ไบจานแอร์เองอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายหลายเรื่องราวค่ะแต่ว่า เหตุการณ์ที่ใหญ่มากในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้นะคะรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่มีผู้เสียชีวิตมากถึงสองร้อยกว่าคนด้วยกันนะคะทั้งคนที่อยู่ในเครื่องบินด้วยนะคะแล้วก็ไปชนกับตึกนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมคะก็มีนักศึกษาแพทย์ส่วนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็มีผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งเพื่อนร่วมงานของเราทุกคนนะคะทั้งลูกเรือเองนะคะที่มีประสบการณ์มากนะคะก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึก รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะลาออกจากการทำงานเกี่ยวกับด้าน aviation เลยนะคะคืองานนี้ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่เสี่ยงค่ะทุกคนค่ะเราทุกคนเนี่ยรักในอาชีพของเรานะคะแต่ต้องยอมรับว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือถือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ต่อให้จะมีคนรอดชีวิตเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ยแม้ว่าถือว่า อุบัติเหตุทางเครื่องบินเนี่ยเกิดขึ้นน้อยมากนะคะน้อยกว่าจักรยานยนต์นะคะน้อยกว่ารถยนต์นะคะน้อยกว่าเรือน้อยกว่าทุกอย่างนะคะที่เป็นยานพาหนะบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วบนอุตสาหกรรมการบินหรือว่าเกิดเครื่องบินตกเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดความสูญเสียที่มากมายก่ายกองเลยไม่ใช่เฉพาะแค่ ตัวราคาของเครื่องบินนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่เสีย ภาษีนะคะเสียชื่อเสียงนะคะของสายการบินนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตนะคะแล้วลองคิดดูว่าชีวิตแต่ละคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวอีกกี่ชีวิตที่อยู่ข้างหลังนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆแม่เคยถามกัปตันด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะว่า ตัวของคุณกัปตันเองเนี่ยเคยไหมนะคะที่ ขอความช่วยเหลือหรือว่าควบคุมเครื่องบินไม่ได้นะคะจะต้อง ส่งสัญญาณ Mayday นะคะสัญญาณ Mayday ก็คือเป็นสัญญาณที่จะต้องเอาเครื่องบินเนี่ยลงตอนนี้นะคะเท่านั้นนะคะเพราะว่า เครื่องบินเนี่ยเกิดเหตุขัดข้องที่รุนแรงนะคะจำเป็นที่จะต้องลงจอดอยู่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสัญญาณ Mayday เนี่ย ถูกเตือนขึ้นจาก กัปตันนะคะสนามบินที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะต้อง stop นะคะแล้วก็แหวกทางให้กับเครื่องลำนี้ให้ลงก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะมี emergency ใดๆนะคะหรือถ้าเกิดว่า ร้ายแรงน้อยกว่านั้นเนี่ยก็จะใช้สัญญาณเรียกคือแพมๆนะคะซึ่งสัญญาณเนี้ยก็จะเบาหน่อยอาจจะเป็นในเรื่องของใบพัดบ้างนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความผิดปกติของห้องเครื่องบ้างนะคะแต่นักบินเนี่ยสามารถควบคุมและ control ได้นะคะอันนี้นักบินก็จะส่งสัญญาณแพมๆออกมาซึ่งเครื่องบินเนี่ยสามารถจะไปวนรอได้นะคะแล้วก็ค่อยร่อนลงนะคะแต่ว่าที่ Air India ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ นักบินเนาะ take off เพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็ได้ส่งสัญญาณ Mayday เนี่ยถึงสองครั้งด้วยกันนะคะก่อนที่เครื่องบินจะ stall นะคะแล้วก็ crash ลงไปนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะเราเนี่ยยังไม่รู้ค่ะว่าสาเหตุเนี่ยคืออะไรนะคะเราเห็นผู้รู้หลายๆคนนะคะ ทั้งไทยเอ่ยทั้งต่างประเทศเอ่ยเนี่ยออกมาพูดว่าอาจจะเป็นเพราะ flap ไม่กางหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่านักบิน error หรือเปล่าสลับ flap สลับล้ออะไรผิดไปหรือเปล่าคือณตอนนี้นะคะเราสามารถสันนิษฐานได้ทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดทุกอย่างเนี่ยถูกวิเคราะห์ถูกพิจารณาแล้วนะคะแล้วก็ออกมาว่ามันเป็นเพราะสาเหตุนี้นะคะเราทราบแล้วว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยคือแน่นอนว่ามันจะต้องมีคนที่เดาถูกและมันจะต้องมีคนที่เดาผิดถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วนะคะแม่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เล็กหรือเหตุการณ์ใหญ่ที่เกี่ยวขึ้นกับ วงการ อุตสาหกรรมการบินของเรานะคะทุกครั้งเนี่ยจะมีการเรียนรู้ค่ะแล้วก็จะมีการ ตั้งสัญญาณนะคะหรือว่าจะต้องมีการปรับการเปลี่ยนการแก้ไขระบบนะคะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเราเทียบกับเมื่อ ห้าสิบปีที่แล้วนะคะก็จะไม่เหมือนกับยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนสิบปีที่ผ่านมานะคะแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเองนะคะแล้วก็วิวัฒนาการนะคะนวัตกรรมต่างๆเนี่ยดีขึ้นมากนะคะก็ย่อมที่จะดีกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วแน่นอนค่ะว่าอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยอุตสาหกรรมการบินเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะณตอนนี้เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟังข่าวนะคะแล้วก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะรอให้ทางสายการบินเนี่ยออกมาสรุปนะคะออกมา ทำการค้นคว้าทำการวิจัยนะคะแล้วก็สืบสวนสอบสวนให้เรียบร้อยก่อนว่าความผิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะอย่าเพิ่งไปโทษนักบินนะคะอย่าเพิ่งไปโทษ mechanic maintenance หรือว่าอย่าเพิ่งไปโทษพี่ช่างใดๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยผิดหรือว่าอะไรถูกนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ศึกษานะคะแล้วก็ติดตามข่าวเนี่ยอย่างมีสตินะคะแล้วก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้เลยค่ะแมว ตอนที่เห็นภาพตอนที่เห็นคลิปแมวร้องไห้เลยนะคะทำอะไรไม่ออกเลยทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็ช็อกไปเลยถามว่าตัวเองเรากลัวไหมแมวเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแมวว่าทำใจไว้แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ ก็คือต้องให้มันเกิดนะคะคนเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะ ลาจากโลกใบนี้ได้เหมือนกันเราจะลาจากในน้ำเราจะลาจากบนฟ้าเราจะลาจากในโรงพยาบาลเราจะลาจากเดินเดินอยู่แล้วเราก็เป็นลมไปแล้วเราจะลาจากโลกนี้ไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกวินาทีทุกที่เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับตัวแมวเองถามว่ากลัวไหมแมวไม่กลัวนะคะแต่ถามว่าอยากให้เกิดไหมแมวก็ไม่อยากให้เกิดแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดกับใครแล้วก็จะไม่อยากให้เกิดกับสายการบินไหนอีกนะคะดังนั้นคือแมวเสียใจมากแมวรู้ว่าทุกคนก็เสียใจแล้วก็ผวาตื่นกลัวเช่นเดียวกันนะคะขอฝากไว้ด้วยว่าอยากให้ทุกคนนะคะที่ฟังคลิปนี้เนี่ยก็มีวิจารณญาณอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์อย่าเพิ่งไปฟันธงนะคะเรามารอฟังข่าวจากสายการบิน Air India พร้อมๆกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ อุตสาหกรรมการบินเนาะให้มีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆนะคะแล้วก็ใครนะคะที่เดินทางนะคะใครที่ เห็นสิ่งผิดปกตินะคะสามารถที่จะช่วยเหลือบอกพี่ๆน้องๆลูกเรือได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งว่าใครเดินทางบนท้องถนนก็ตามนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็มีสตินะคะขับรถก็ต้อง ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ผิดปกตินะคะก็ให้หยุดนะคะแล้วก็อาจจะรายงานกับคนข้างๆหรือว่าอาจจะรายงานกับตำรวจก็ได้นะคะช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะเพื่อให้ โลกของเรานะคะเพื่อให้ทุกๆการเดินทางของเรานะคะมันเต็มไปด้วยความปลอดภัยค่ะวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะก็จากลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวดีๆอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะหรือว่าประวัติอะไรหรือหัวข้อไหนนะคะที่น่าสนใจนะคะแมวก็จะมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับ Air India นะคะที่เกิดอุบัติเหตุไปนะคะแมวก็จะเอามาอัปเดตกับทุกๆท่านด้วยนะคะก็ จากลากันไปก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ